นี่แหละครับ บรรยากาศโดยรอบวัดในชนบทเนาะครับเนาะ บรรยากาศโดยรอบ โอ้ย ร่มรื่นดีครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อน โอ้ มีเต่านำพี่น้อง นี่น้องเต่า โอ้ น้องเต่านอนเมียบๆ เลย มีน้องเต่าด้วย น้องเต่าก็มี ร่มรื่นดีครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโดยรอบวัด บรรยากาศโดยรอบวัดพุทธบาทภูควายเงิน มีน้องกระต่าย น้องกระต่าย โอ้ จ๊ะเอ๋ น้องกระต่าย สวัสดีครับหน่อย นอนเล่นสบายพักผ่อนเขา นี่ อันนี้เป็นที่พักของกระต่ายเลยครับ เพิ่นไปปู๊นกว้างแฮงเลย บ่อนอยู่ของกระต่าย อันนี้บ่อนมุมสบายของเขา เขาก็จะมานอนเล่นอย่างนี้ โอ้ ดีขนาดเลย มุมหนึ่งเดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิพาเข้าไป น้องก็นอน มา เฮ้ย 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 น่ารักอ่ะ เฮ้ย น้องน่ารัก น่ารักอ่ะ น่ารัก ครับ สัตว์เลี้ยง สวัสดีครับหน่อย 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 <laughs> เออ นอนสบาย ม่วนแท้วะ นะ <laughs> สวัสดีครับหน่อยเด้อ โอ้โห เจ้าวิ เจ้าวิ เออ <laughs> เขาก็เล่นอยู่ตามธรรมชาติตามโขดหินนี่แหละครับ ตัวนั้นเขาแล่นว่า โอ้ หลาย หลายตัว กระบัด มุมนี้สวยอยู่เลยครับ มุมนี้ รอยพระพุทธบาท โอ้ ผาแว่น น้องกระต่าย น้องกระต่าย นี่กินยังไง มานี่นะ จุ๊บจุ๊บ หอมหอมหอม เอาน้องมาเต็มเลย <laughs> น้องๆ มาเต็มเลย อู้ <laughs> ขอบพระคุณเด้อครับที่มารับชม ท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังทุกประการเนาะครับเนาะ เฮงๆ ปังๆ เด้อครับ ขอบพระคุณครับ